Hello ทักทายสบายดี Welcome to orlada Happy Big Smile ช่อง orlada Happy Big Smile เนาะวันนี้ออจะพาไปเบิ่งอ่าไปเที่ยวเมือง Houay xai มื้อนี้ออจะเข้าไปซื้อเครื่องเนาะเพราะว่าเราได้อยู่แต่เรือนเนาะโควิด สิบเก้า เนาะก่อนจะไปชมในตัวเมืองเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ออได้เด้อไปกันเลย ไป ติดรถก็จะจะออจะพาไปเบิงออจะพาไป ไปเบิงเนาะขี่รถจักรไป ไปชมตัวเมือง อันนี้ไฟบดี ไปเบิงช่วงนี้ไวรัสโคโรนาเราจะไปเบิงในเมืองว่า จะมีคนไล่บอหรือว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวนี้ประมาณเก้าโมงสิบโมงแต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่ มื้อนี้รถเที่ยวหลายบางมื้อก็บ่มีรถเที่ยวเลยมื้อนี้รู้สึกว่ายังมีรถเที่ยวอยู่ Houay Xai district, Bokeo province. Today we will go to um, travel in Houay Xai district, Bokeo province. Here is Bokeo province. Now we are. โอ้ยถ้าไปซื่อๆเราจะไปทางขั้วเนาะ ไปขั้วมิตรภาพแห่งที่สี่ของลาวก็ไปเดี๋ยวช้าๆแก้วหลักเมือง อันนี้เอิ้นว่าแก้วหลักเมือง แก้วหลักเมืองจุดใจกลางของเมือง Houay xai แขวงบ่อแก้ว เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ยังบ่แม่นในเมืองเนาะ อันนี้แม่น อ่า แบบ ก็ในเมือง HouayXai แต่ว่ามันยังบ่แม่นตัวเมืองเก่าตัวเมืองเก่าพู้นอยู่ ห่างจากนี่ประมาณ ถ้าไปก็ประมาณสิบนาทีเนาะถ้าขับรถไวไว ไวๆบ่ค่อยจะมีรถบ่มีคนออกร้านบางร้านก็ยังเปิดร้านบางร้านก็ปิดส่วนหลายแม่นปิดอย่าลืมคอมเมนต์บอกออแหน่เด้อว่า อ่า บ้านเด้อบ้านของ เป็นแนวใด อันนี้แม่นเมือง HouayXai ยอดแต่ยีรบึงส่วนหลายมันปิดร้านเบิดสิไปกดเงินก็สิได้อยู่บ่นี่ใกล้สิปิดบ่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดไปไว้เอ็ดไปตลาดซีดอนมีเฮาสิพาออสิพาไปเบิ่งไปตลาดก่อน ไปตลาดซีดอนมีตลาดซีดอนมี เปิดไฟเลี้ยวนี่พอดี พอดีบ่ติดไฟติ้วปิดร้านหมดแล้วบ่ได้ซื้อโทรศัพท์แล้วบัดนี้อ้อร้านนี้ยังเปิดอยู่ บางร้านก็ยังเปิดอยู่เนาะอนาคตเราอ้อกูจากล่องไหนวะอันนี้เรือนเจ้าของตลาดซีดอนมีอ๋อเลี้ยวเลี้ยวกลับ แล้วก็เข้าฮู้กูต้องดอมอันนอถ้ามาหนอยังเปิดตลาดอยู่ บางมื้อก็ปิดไปเลย เดี๋ยวจะไปซื้อ เข้าไปตลาดก่อนส่วนหลายมันปิด บางมื้อก็ปิด บางมื้อก็เปิด มื้อนี้แสดงว่าเขาเปิดเนาะ
เดี๋ยวไปเปิด
โอ้ยังเปิดอยู่
ไปชาตันนะเปิด
เดี๋ยวๆโอ้ ตลาดยังเปิดอยู่ บ่นึงค่อยมาแวะซื้อเครื่องดีบ่ เขายังยังบ่เปิดหมดหรือว่าเขายังอิมาเปิดบ่ มื้อนี้ค่อยแวะมาซื้อเครื่อง ยังแม่นตอนเช้าอยู่ แม่ค้ายังบ่มาติบ่
ยี่เดี๋ยวมั้งเปิดเรื่อง
อืม เข้าในเมือง เข้าในเมือง กลับไป เปิดอยู่ มื้อนึงค่อยกลับมาซื้อเครื่อง แม่ค้ายังบ่มาหลายเทื่อ เขาส่วนหลายเขาปิด อันนี้แม่นตลาดซีดอนมี ซีดอนมีมาร์เก็ต โอ้ ธนาคารก็ยังเปิดอยู่ ย่าแหละคร้านไปกดเงิน มื้อนึงค่อยไปกดอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม เอา เรือน เรือนเจ้าของตลาดหลังบักใหญ่ๆ งามงาม โอ้ยเนาะ